สวัสดีครับวันนี้ผมมีมือถือมาแนะนำนะครับ ราคา สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะ ก็คืออยู่ในงบ สามพัน บาทนี่แหละ เป็นมือถือของ ITEL นะครับ รุ่น ITEL One Vision Pro นะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมีจุดเด่นก็คือเขาบอกว่ามันสามารถใช้แอปธนาคารนะครับ แอปพวกกระเป๋าตังค์เนี่ย แอปเป๋าตังค์เนี่ยได้ทุกแอปเลยนะครับ เราชนะนะครับ แอปต่างๆเนี่ยใช้งานได้หมดทั้งหมดเลย ซึ่งผมอะทดสอบละสามารถใช้งานได้จริงๆนะครับ เพียงแต่ว่าแอปของอ่าเป๋าตังเนี่ยจำเป็นที่จะต้องไปยืนยันตัวตนใหม่ที่ตู้ เอ ที เอ็ม นะฮะ อันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ security ของระบบนะครับ อ่า แล้วก็ตัวมือถือนะครับ มันคือเป็นอย่างนี้แวบนะฮะ นี่ครับมือถือครับ มันเป็นมือถือที่มาพร้อมกล้องหลังสามตัวนะครับ แล้วก็อ่าสามารถที่จะสแกนใบหน้าได้นะครับ อันนี้สแกนใบหน้าได้ แล้วก็มีตัวที่สแกนนิ้วด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีกล้องสามตัวนะครับ นี่สามตัวแบบนี้นะฮะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นกล้องหน้านะครับ ซึ่งมันจะมีแบบว่ารอยบากนะฮะ อ่า ก็จุดเด่นตรงนี้ก็จะเป็นเรื่องของแบตเตอรี่นี่แหละ แล้วก็หน้าจอใหญ่นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Android Go นะ อ่า มาดูสเปคกันนะฮะ นี่ นี่คือกล่องมันครับ เขาจะบอกว่าเป็น RAM สามกิกนะครับ ทับสามสิบสองนะฮะ แล้วก็ใช้ Android สิบ ครับ เป็น Go Edition นะฮะ ซึ่งรุ่นนี้นะครับจะมีหน้าจออยู่ที่ หกจุดห้า นิ้วนะครับ ถือว่าใหญ่เลยนะ แล้วก็เนี่ยเวลาที่เราสแกนใบหน้าครับ เนี่ยถือว่าสแกนใบหน้าได้รวดเร็วนะครับ อ่า หรือว่าสแกนนิ้วนะครับ นี่ก็สแกนนิ้วได้รวดเร็วเช่นกันนะครับ อ่า ก็จะมีเรื่องของแบตเตอรี่ที่มีความจุที่ สี่พัน มิลลิแอมป์นะครับ ถือว่าเป็นความจุที่เยอะเลย แล้วก็เนื่องจากมันไม่ใช่มือถือที่มีจอแบบละเอียดแบบจอแบบกินไฟเยอะอะ ฉะนั้นเนี่ยมันก็จะใช้งานได้หลายวันอยู่นะฮะ คือใช้งานได้นานเหมือนกันนะฮะ แล้วก็เรื่องของสเปคนะครับ ซี พี ยู จะเป็น หนึ่งจุดสี่ กิกนะครับ จะเป็น Quad Core นะ เดี๋ยวนี้เป็น Quad Core หมดละ แล้วก็กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล กล้องหลังเป็น สาม ตัวนะครับ ก็จะเป็นกล้อง แปด ล้านพิกเซล auto focus นะครับ ตัวนี้ยังรองรับ สี่จี อยู่นะฮะ แต่วันนี้ที่เราให้มาดูนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของ อ่าการใช้งานมากกว่านะครับ เพราะว่าทาง ITEL เนี่ยเขาก็บอกว่ารุ่นนี้รองรับการใช้งานที่รองรับแอปธนาคารนะครับแอปธนาคารที่ผมใช้ก็จะมี KBank นะครับ KBank KBank ใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ว่าเวลาเราย้ายเครื่องเนี่ยก็คือเราจะต้องเอาเบอร์มือถือครับมาใส่เครื่องนี้นะครับ แล้วก็ย้ายเครื่องจัดการย้ายเครื่องเรียบร้อยนะฮะแอปเป๋าตังจะเป็นต้องไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารนะครับ ต้องไป เอ ที เอ็ม ก็ได้อะเห็นบอกว่า เอ ที เอ็ม ตู้สีเทานะฮะ แล้วก็ อ่าแบงก์กรุงเทพนะครับ บัวหลวงโมบายเนี่ยใช้งานได้ปกติ ล็อกอินได้ปกติเลยนะครับ True Money นะครับได้ปกติ Lazada ได้ปกติเลยนะครับ Shopee Seven นะครับได้หมดเลยนะครับ ไทยชนะได้ต่างๆหมดเลยนะฮะอันนี้ผมเคยได้ยินมาเหมือนกันว่ามือถืออ่าระดับเนี้ยครับอ่าที่อ่าสามารถใช้งานพวกแอปพวกเป๋าตังพวกไทยชนะอะไรแบบเนี้ยมันใช้งาน ไม่ได้นะครับ อันเนี้ยก็ต้องบอกว่ารุ่นนี้ใช้งานได้เพียงแต่ว่า ด้วย security ของแอปเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการ ยืนยันตัวตนนะครับ ตามขั้นตอนมาตรการของความปลอดภัยนั่นแหละนะอ่าอันนี้ฝากนิดนึงนะครับ เรื่องของการโหลดแอปนะฮะในเข้าไปที่ Google Play นะครับ แล้วเราเข้าไปพิมพ์นะครับคำว่าเราชนะนะฮะ ปรากฏว่าเราจะเจอแอปเพียบเลยนะฮะซึ่งมันไม่ใช่แอปจริงนะครับ มันเป็นแอปที่จะบอกว่าหลอกมันก็ไม่เชิง แต่ว่ามันเข้าไปปุ๊บเนี่ย มันจะมีโฆษณาเยอะครับ แล้วมันจะมีแบบพวก อ่าแบนเนอร์โฆษณาอะไรเงี้ย พอดูโฆษณาเสร็จปุ๊บก็ค่อยกดเข้าไป มันเหมือนกับเป็นลิงก์อะลิงก์ที่ให้กดเข้าเป็นไปเว็บที่เว็บแบบ เราชนะเว็บมสามสามเรารักกันอย่างเงี้ยอ่าเว็บต่างๆเนี่ยอ่าคนละครึ่งอะไรเงี้ย มันเป็นลิงก์อีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งมีเยอะมากใน store ของ Google นะ อันนี้ต้องบอกเลย แต่ว่าต้องบอกว่าเวลาเราจะโหลดแอปพวกนี้กลุ่มนี้ของพวกไทยชนะเนี่ย โหลดดูชื่อนักพัฒนาเป็นกรุงไทยนะครับ กรุงไทยแบงค์ พี ซี แอล นะอ่าให้ดูนะอ่าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ มันจะเขียนว่ากรุงไทยแบงค์นะครับ นี่กรุงไทยแบงค์เนี่ยเขาก็จะเป็นแอปที่ Official นะครับ เป็นแอปที่เป็นแอปหลักแอปแบบว่าแอปเขาเรียกว่าแอป ทางการอ่ะอ่าแอปเป๋าตังนะครับ ดูโลโก้นะครับ โลโก้อย่างนี้นะฮะโลโก้อย่างนี้ก็ผู้ผลิตก็คือกรุงไทยแบงค์นะฮะกรุงไทยแบงค์นะอ่าก็ตรงนี้เนี่ยก็ต้องดูแนะนำให้ดูเรื่องของ Developer นี่แหละ เพราะว่า Developer คือ เค ที บี Developer นะครับนี่ดูเวลาดูนะครับ ลองดูตรงนี้ที่ดีนะอ่ามันก็จะเป็นวิธีการดูแอปเวลาเราเลือกแอปนี่แหละ ถามว่าอ่ารุ่นนี้นะครับ การใช้งานเป็นยังไงนะครับ ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ ผมมองว่ามันคือเป็นมือถือที่รองรับการใช้งานแบบ ถือว่า คล่องตัวนะครับ จุดสังเกตหนึ่งนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของอ่าตัวอะแดปเตอร์ชาร์จกับสายชาร์จครับ เพราะว่ามันเป็นไมโคร ยู เอส บี ใช่ไหมครับ แล้วผมเอา อ่า เอาสาย ไมโคร ยู เอส บี เดิมเนี่ยอ่ากับอะแดปเตอร์ที่มีอยู่แล้วครับ เอามาใช้เนี่ยปรากฏว่ามัน ชาร์จช้ามากนะฮะ แต่ว่าต้องใช้กับตัวมันนะฮะ คือต้องมีอะแดปเตอร์ที่ให้มาพร้อมกับกล่องครับ อ่าแบบเนี้ยชาร์จได้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นได้ว่าแบตเขา สี่พัน มิลลิแอมนะครับ ถือว่าแบตเยอะนะ อ่าปกติทั่วไปเนี่ยอยู่ที่มัน สามพัน มิลลิแอมนะครับ นิดๆนะครับ แต่ สี่พัน เนี่ยจะเป็นแบบว่ามือถือรุ่นสูงๆอ่ะ แต่ว่ารุ่นนี้ได้แบตที่ สี่พัน มิลลิแอมถือว่าเยอะ จริงๆมันก็ประมาณ สามพันแปดร้อย อ่ะทั่วๆไปนะฮะ แต่อันนี้ สี่พัน ก็ถือว่าเยอะ เขาจะมีแบบ เอ ไอ Power ที่ช่วยเรื่องของ อ่า การจัดการพลังงานด้วยแหละ นะฮะ อ่า แล้วก็การใช้งานต่างๆ ถือว่ามันก็คือ Google นี่แหละครับ แล้วบริการต่างๆที่เป็น Google อ่ะ มันก็ใช้งานได้ปกติ อย่างอันนี้นะครับ เราใช้ YouTube เนี่ย ใช้ผ่าน สี่จี นะครับ ก็สามารถใช้งานพวก Dark Theme ต่างๆ ได้ตามปกติเลยนะ แล้วก็ตัวนี้ครับ ก็คืออย่างอันนี้นะครับ สมมติว่าเราจะ เข้าไปฟังเพลงใช่ไหมครับ อืม อ่า นี่ อันนี้ คือเสียงดังมากครับ บอก บอกไว้เลยว่าเสียงดังมาก คือ อ่า มือถือแบบนี้ครับ ระดับเนี้ย ส่วนใหญ่จะให้ลำโพงที่เสียงดังนะครับ เนี่ย ให้ลำโพงที่เสียงดัง นี่ นี่คือตัวลำโพงเขานะฮะ นี่ นี่ อ่า มาดูข้างหลังดีกว่านะฮะ ข้างหลังก็จะเป็นตัวสแกนนิ้ว มีกล้องนะฮะ แล้วก็มี สัญลักษณ์ ITEL นะฮะ นี่ นี่คือ ลำโพงเขา
ที่นี่ต้องเป็นอย่างนี้ฉันห่วงเธอจริงๆจริงๆโอ้เรามาซิงมาซิง
โอ้ดังมากครับ ดังมาก คือ อ่า มือถือแบบนี้ก็จะมีลำโพงที่ดังเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่ได้ใส่หูฟังเนี่ย ก็ถือว่าดังอยู่นะฮะ ส่วนการใช้งานต่างๆ พวกที่เป็นโซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook อะไร ถามว่าใช้งานได้ไหม ก็ใช้งานได้ตามปกตินะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาตัวอย่างภาพถ่ายมาให้ดู อ่า ถ้าเป็นแบบนี้เราถ่ายได้ปกตินะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ อย่างนี้เราถ่ายได้ปกติเลยนะครับ ไม่มีปัญหานะ อ่า แต่ว่าในบางช็อตเนี่ย มันถ่ายแบบมันกดถ่ายไม่ติดอ่ะ พอเอา เอ ไอ ออกปุ๊บ มันก็กดถ่ายติดนะ อะไรแบบนี้นะฮะ ก็ฟีเจอร์ในการถ่ายรูปก็มีอะไรให้เลือกเยอะเหมือนกันนะครับ รุ่นนี้ถ่ายวิดีโอนะครับ ก็จะถ่ายเป็น short video ก็ได้ เป็นวิดีโอสั้นหรือว่าวิดีโอธรรมดาครับ ก็จะสามารถเลือกนะครับ ก็จะเป็น สูงสุดจะเป็น เอช ดี ครับ ก็คือ เจ็ดสองศูนย์ พี นะครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานทั่วๆไปพื้นฐานนะฮะ หรือไม่ก็เป็นเครื่องสำรองเพื่อที่ใช้โชว์ เพราะว่ารุ่นนี้แบตเยอะนะครับ จอใหญ่เอาเครื่องนี้ใช้ดู Netflix ดูซีรีส์ต่างๆก็ได้นะครับ อ่า พูดถึง Netflix มาดูดีกว่านะ เราเรามาดู Netflix กันว่า อ่า จริงๆมันโหลดก็น่าจะใช้ได้นะ ตอนนี้ไม่น่าไม่น่าจะมีปัญหานะครับ อ่า เดี๋ยวนะ ปุ๊บ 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 อ่า นี้ ปุ๊บ อ่าโอเค คือด้วยด้วยตัวเครื่องอ่ะมันสามารถโหลดแอป Netflix ได้ไม่ไม่มีปัญหาหรอกเพียงแต่ว่าเนื่องจาก อ่าอะไรต่างๆเนี่ยมันเป็น เอช ดี นะครับเนี่ยมันเป็น เอช ดี Plus นะครับเนี่ยตัวเนี้ยตัว หน้าจอครับอ่าอันนี้นะฮะอ่าไม่รู้มองเห็นชัดหรือเปล่านะ อันนี้คือ ฟีเจอร์ One Hand Mode นะครับ ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ถ้าจอ หกจุดห้า นิ้วมันใหญ่เกินไปนะครับ เราก็เอาตัวนี้มันทำให้เราแบบ อยู่บนรถไฟฟ้าแล้วใช้มือเดียวกดได้ง่ายครับ มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเหมือนย่อหน้าจอมาเล็กๆครับ แล้วถ้าเกิดอยากจะกลับไปก็กดปิดก็ได้ปุ๊บเนี่ยกลับมาเหมือนเดิมละนะฮะ อันนี้คือฟีเจอร์ One Hand Mode นะที่แบบว่าทำให้เราสามารถใช้งานได้ คล่องตัวนะครับ เวลาที่เราแบบว่าไม่สะดวกที่จะเอื้อมนิ้วไป มีฟีเจอร์ Eye Care ทำให้แบบว่าถนอมสายตานะครับ แล้วก็ Data Saver ประหยัด Data นะครับ แล้วก็ Battery Saver ก็คือจะเป็นตัว Ultra Power นะครับ แล้วก็ Screenshot ได้เลยนะครับ ฟีเจอร์หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของการปลดล็อกหน้าจอด้วยลายนิ้วมือนะครับ ก็ใช้นิ้วปุ๊บปลดแล้วเรียบร้อยนะครับ คือไม่ได้ช้าเลยถือว่าดีอ่าปลดล็อกหน้าจอต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ แต่ว่าต้องตรงเนี่ย เนี่ยได้แล้วครับ ก็ไม่ได้ช้านะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ไวปุ๊บปั๊บขนาดนั้นนะ อ่าก็โดยรวมถือว่าดีกับอ่าสเปคนะครับ กับหน้าจอนะครับ แล้วก็กับ RAM สามกิก ROM สามสิบสองกิกนะฮะใช้งานได้นะครับ เป็น ITEL Vision 1 Pro นะครับ Pro ด้วยนะอ่ะอีกอย่างหนึ่งในกล่องเขายังมีเป็นเคสนะครับ มีเคส ใส่มาให้ด้วยนะครับ ให้ใส่ได้เลยนะครับ ใส่เคสปุ๊บนะครับ จบเลยใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนกันรอยหน้าจอเนี่ยไม่เห็นนะฮะ แต่ไม่ไม่น่ามีปัญหาเพราะเหมือนกับว่าเขาจะติดมาแล้วนะฮะ ในเนี้ยเขาติดรอยกันรอยมาให้แล้วเรียบร้อยนะ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะ อ่าแชร์ออกจอใหญ่นะครับ ก็ทำได้นะ มันมี Easy Share นะครับที่เขาเรียกว่า e-share ก็จะกดแบบสแกน คิว อาร์ ต่างๆได้นะฮะ ก็ถือว่า ครบถ้วนนะครับสำหรับ ITEL Vision 1 Pro นะอ่าเลือกธีมได้นะครับ ตัวนี้ก็เมื่อกี้ที่เราเห็นดำๆมันคือเราเลือกธีมนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราจะเลือกแบบว่า default ของเราอ่ะ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ สมมติว่าเราเลือกเป็น default ตรงนี้ปุ๊บนะครับนะกลับไปนะครับ นี่ประมาณนี้ นะครับ ก็กด apply ปุ๊บ นี่ฮะ อันนี้คือหน้าตาปกติของมันเลยนะ ที่เราจะเห็นไหมว่าเห็นตัว นี่เห็นไหมเห็นตัวรอยบากหน้าจอประมาณนี้นะฮะอ่าถือว่าดีการถัดถือเนี่ยถนัดมือนะครับ ใช้งานได้ดีแล้วก็ มันไม่ลื่นด้วยนะครับ ตัวนี้ก็มีอยู่สองสีนะฮะอ่าเนี่ยถือว่าโอเคเลยกล้องเกิ้งใช้ได้นะครับ ก็ สอง พันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ก็จริงๆก็อยู่ในงบ สามพัน บาทนั่นแหละนะ ถ้าเกิดใครสนใจลองดูกับ ITEL ครับ ใช้งานแอปพวกเราชนะนะครับต่างๆเนี่ยอะไรชนะชนะต่างๆเนี่ยได้หมดเลยนะครับ ไม่มีปัญหาแอปธนาคารได้หมดเลยไม่มีปัญหา แต่มันมีจุดหนึ่งที่แนะนำทิ้งท้ายแล้วกันว่าถ้าใครย้ายเครื่องนะครับ มันจะต้องมีการยืนยันตัวตนในบางแอป เช่นเป๋าตังอย่างเงี้ย แล้วเวลาย้ายเครื่องอ่ะเอาซิมมาใส่เครื่องนี้เลยนะฮะ ตอนแรกผมมาต่อ Wi-Fi แล้วเอาซิมมาใส่ ปรากฏว่าแอป KBank มันหมุนๆ ก็เลยลองดูถอดแอป KBank ออก แล้วก็เอาเอาอ่าต่อสัญญาณ สี่จี นะครับด้วยซิมนี้แหละนะครับ แล้วก็โหลดแอป KBank ใหม่ปุ๊บก็จบไม่มีปัญหานะฮะถือว่าครบถ้วนนะครับ การใช้ไลน์ใช้งานใช้ไลน์ได้ปกติเลยนะ ไม่มีปัญหาเลยนะครับ นี่ก็ปกติครับเนี่ยใช้งานเนี่ยใช้ไลน์ได้นะครับอ่ะก็ปิดท้ายนะครับก็คือ Netflix นะฮะ Netflix เนี่ยก็คือใช้งานได้ไม่มีปัญหานะครับ ก็หน้าจอก็คือใหญ่ดีนะครับ ถือว่าใช้ดูซีรีส์อะไรได้แหละอ่าแต่ตัวนี้มันเป็น สี่จี เนาะอ่าเป็น สี่จี นะฮะโอเคแหละนี่ครับก็คือไม่ได้มีประเด็นอะไรกับการใช้งานแอปต่างๆนะครับ ถือว่าครบถ้วนนะครับอ่าเนาะใครสนใจลองดูนะครับ มีลิงก์อยู่ข้างล่างให้ดูนะขอบคุณที่ติดตามแล้วก็สวัสดีครับ ไปแล้วนะ